ขภาพออนไลน์ สะดวก ง่าย รวดเร็ว สอบถามเพิ่มเติม สายด่วนกทม 1555
สภาความคิด น้ำท่วมขัง ทางเท้าพัง ทุกปัญหาคนกรุงเทพ แจ้งได้ที่ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วนกทม 1555
ช่วงที่ 2 ของรายการสภาความคิดครับ คุณผู้ฟังอยู่กับคุณชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์และผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับ
วันนี้ในช่วงเวลานี้เราจะได้สนทนากับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมือง เรื่อง เลือกตั้งฝรั่งเศส อังกฤษ อเมริกา ผลกระทบโลก สวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับผมทำไมการเลือกตั้งใน
ครับเชิญเลยครับ
2-3 ประเทศที่ว่านี้ มันไม่ค่อยไปตามที่เคยเป็นมันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ที่บอกว่าไม่เคยเป็นนะฮะ
ฮะ
เป็นเพราะเราไม่ได้เข้าใจเขา
อ่า
อ๋อครับ
ครับ ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยมันก็เป็นไปตามนั้น
ครับ อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยกตัวอย่างกรณีของฝรั่งเศส
ครับ
ครับ
นะครับของเราเนี่ยนะครับข่าวเนี่ยนะครับมันในลักษณะที่ว่ามันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง
ฮะ
อ่า
เพราะว่า ของฝรั่งเศสเนี่ย ก่อนที่จะมีการรอบสองเนี่ยนะครับ
ฮะ
ครับ
ถ้าเราไปติดตามข่าวนะฮะมันจะพอเห็นได้
อืม
3-4 วันล่วงหน้าแล้วครับว่าฝ่ายขวาจะไม่ได้ ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล
อืม อืมอืม
แล้วก็ถ้าเราติดตามหมายถึงว่าเข้าใจ
ครับ
การเมืองฝรั่งเศส นะครับในลักษณะที่เรียกว่าดีหน่อย
ฮะ
อืม
มันก็จะเห็นว่าปรากฏการณ์อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่มีการคาดการณ์ไว้นะครับ เช่น
อ๋อ
เพราะระบบฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
อืม
เป็นระบบที่มีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเป็นระบบผสมนะเป็นระบบเลือกตั้ง
ครับ อืม
เรียกว่าสองรอบ
อ่าฮะ
ฮ่าฮ่า
รอบแรกเนี่ยนะครับคนที่จะได้นั้นต้องเกิน 50% ขึ้นไปซึ่ง
ฮ่า
อ่า
น้อยมาก
อ่าฮะ
นะครับจับจำนวนสสทั้งหมด577คนเนี่ย
ครับ
น้อยมากครับ
ฮ่า
เพราะฉะนั้นคนที่จะไปสู่รอบสองได้ต้องได้คะแนนเสียง 12.5
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีเสือแข่งนะครับอย่างเก่งที่สุดไม่เกิน4คน ในรอบสองแ
อ๋อ ครับ
ครับ
ต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่3คนครับ
ฮ่า
เพราะ4 คนมันยาก
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้นรอบสองเนี่ยนะครับก็จะมีการแข่ง2คน3คนอันนี้มากที่สุด
ฮ่า ครับ
4 คนน้อยทีนี้ไอ้รอบสองเนี่ยรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเนี่ย
อืม ครับ อ่า
เขียนไว้ตั้งแต่ 1958 ต้องการที่จะส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มของพรรคการเมือง
ฮ่า
อืม
ไม่ต้องการให้พรรคการเมืองเนี่ยมันมีลักษณะหลายพรรคแบบสาธารณรัฐที่
ครับ
4 รัฐธรรมนูญปี 1946 ถึง 1958 อันนี้เราอยู่ในรัฐธรรมนูญก็เรียกว่า 1958 ก็เรียกสาธารณรัฐที่ 5
อืมฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแก้ไขจุดอ่อนด้วยการบังคับให้พรรคเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องรวมหัวกัน
ฮ่า
อืม
อันนี้แหละครับที่คนจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นพอมาเป็นแบบนี้ รอบนี้
อืม
ก็เกิดการรวมตัวกันนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายขวาเนี่ยขึ้นมาขวาจัดนะขึ้นมา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็มีการรวมตัวระหว่างซ้าย กับทางด้านของกลาง
อ่า
ฮะ
ทีนี้ในซ้ายเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีสี่พรรค มี รวมหัวกันนะฮะเขาเรียกว่าเป็นการรวมแบบเขาเรียกว่า Front Nouveau Front Populaire ภาษาไทยแปลว่าแนวหน้า ประชาชน
อ่า
ครับอันใหม่
ฮะ
ซึ่งประกอบด้วยสี่พรรคซ้าย
อืม
ครับ
ซ้ายจัดมันมีซ้ายจัดนะครับ
อืม
แล้วก็ซ้ายกลางคือพรรคสังคมนิยมพรรคคอมมิวนิสต์และกับพรรคสีเขียว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าเฮ้ยประเภทซ้ายอย่างนั้นอันนี้ไม่เข้าใจครับ
ฮะ
ครับ
ซ้ายจัดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของซ้าย
อ่
ฮะ
ที่เป็นพรรคอันเนี้ยได้182เสียง
า อ่าอ่า
แล้วก็พรรคกลางของมาครองก็ประกอบด้วย3พรรค
ครับ
พรรคอันหนึ่งคือของมาครองชื่อเรเนซองอีกพรรคหนึ่งชื่อว่าโอลีซองอีกพรรคหนึ่งชื่อว่าโมเดม
อืม
ได้168เสียง
ฮะ
ครับ
พรรคขวากับขวาจัดเนี่ยนะครับ จะได้143ใน143เนี่ยประมาณสัก10เสียงจะได้มาจากขวากลาง
ฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้มันก็เกิดการฮั้วกันโดยการฮั้วกันบอกว่าซ้ายกับจับสี่พรรคเนี่ย
อืม
กับทางด้าน กลาง3พรรคเนี่ยบอกกันเลยว่าถ้าหากว่าในกรณีที่มีการแข่งกัน2คน
ฮะ
ครับ
นะครับมีพรรคขวาจัด พรรคไหนก็ตามที่แข่งอีกพรรคหนึ่งจะต้องสนับสนุนเช่นพรรคซ้าย
อ๋อ
อืม
กลาง แข่งพรรคซ้ายก็ต้องสนับสนุนพรรคกลาง
ฮะ
ครับ
พรรคซ้ายแข่งพรรคกลางก็จะสนับสนุนแต่ถ้ามี3 คนอันนี้น่าสนใจ
อืมอืม
ฮะ
3คนมีขวาจัดมีซ้ายกับมีกลาง
อืมอืม
ก็ตกลงกันว่าใครก็ตามที่อยู่เบอร์3นะครับ
อืม
คนที่ได้น้อยก็จะถอนตัวออก
อ๋อ
จะให้ เหลือ2พรรค2พรรคก็คือถ้าเกิดว่าพรรคซ้ายนะครับได้ สูงกว่าพรรคกลางพรรคกลางก็ถอนตัวออกแล้วบอกประชาชนมาเลือกซ้ายแต่ถ้า
ฮะ
อืม
พรรคกลางสูงกว่าพรรคซ้ายพรรคซ้ายก็จะถอนตัวออกเพื่อที่
อืม ฮะ
ครับ
ฮะฮะ
จะมารวมหัวกันแข่งกับพรรค
อืมอืม
ครับ
ขวา
ฮะ
ได้บอกไหมครับ
ฮะฮะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนั้นนี่คือเหตุผลว่า
อืม
พอจะทำนายได้ว่า
เหมือนระบบครัว
ผลที่ออกมานั้น ออกมาตามที่คาดเอาไว้ก็คือพรรคขวาจัดนะได้143เสียง
ครับ อืม
แล้วก็พรรคกลาง182
ฮะ
ครับ
พรรคมาครองได้168พรรคขวากลางได้ประมาณ40กว่า
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็พอที่จะคาดไว้และเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี
อ๋
ครับ
2001การฮั้วกันจนกระทั่งพ่อของไอ้ผู้นำของพรรคขวาจัดอ่ะที่
อ
อ่าอ่า
นามสกุลเลอเปงอ่ะพ่อเขาชื่อว่าชองมารีเลอเปงแต่ว่าลูกเขาเนี่ยชื่อคล้ายๆกันแต่เป็นเพศหญิงมารีเลอเปง
อ่า มารีนอ่า
มันมีการฮั้วกันแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
มันไม่ได้เราเป็นก็พอที่จะการเพียงแต่ว่าสิ่งที่คน
ครับ
เกรงกันในตอนระยะแรกเฮ้ยจะฮั้วกันไม่สำเร็จ
อ๋
อ๋อ
ต่อว่ากับอันที่สองโอ้โหพรรคขวาออกมาแรงเอา
ใช่ใช่
อืม
นะมันสำเร็จเพราะว่าคนกลัวเหลือเกินว่าฝ่ายขวาจะขึ้นบ้านเมืองจะมีปัญหา
อ๋อ
เขากลัว
เพราะฉะนั้น
อ๋ออ๋อ
อะไรอาจารย์สมชาย
อันนี้ซ้ายแต่ต้องระวังนะครับ
ครับ
ฮะ
ซ้ายคราวนี้ไอ้ที่เขาบอกมาผมเห็นบางคนมาวิเคราะห์โอ้โหซ้ายจัดจะไม่ใช่ครับโอกาสที่ซ้ายจัดจะขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีน้อยมากครับ
อ๋อมันหลายซ้าย
ฮ่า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 
เออ
นึกออกไหมครับ
ฮ่าฮ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้คืออัมมาครองเนี่ยจะรวมกับซ้ายแต่ระวังเขาจะแบ่งแยกและปกครองรวมกับซ้ายกลาง
อืม อืม ครับ
ให้เอาซ้ายจัดเข้ามาอันนี้คือ
อืม
อ่า
สิ่งที่กำลังทำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเรียกว่าผิดคาด
ครับ
ซ้ายนะครับเกิดได้อกซ้ายจัดนะขึ้นมาได้
อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะมีปัญหาแต่ผมคิดว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ก็คือมาครองพยายามที่จะให้มีการรวมระหว่างกลางกับซ้าย
อ่าอ่า
ฮ่าฮ่า
โดยที่ตัดเอาขวาซ้ายจัด
ครับ
นะซึ่งอยู่ในกลุ่มซ้ายเนี่ยนะผู้แบ่งแยกและปกครองครับขณะนี้กำลัง
อ่า อ่า
ฮ่า
ดำเนินมาตรการครับ
อาจารย์สมชายครับอาจารย์สมชายครับทำไมฝรั่งเศสถึงไม่อยากให้ขวาจัดขึ้นมาเปลี่ยนขั้วอำนาจ
เออเพราะอะไรฮะ
โอเคครับการนี้เรื่องนึงคือในรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสนะครับมันอย่าลืมฝรั่งเศสมันมีปฏิวัติฝรั่งเศส
ฮ่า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 
อ่าอ่า
1789 แล้วก็เป็นประเทศซึ่งนะ เรียกว่าให้กับค่านิยมเขาเรียกค่านิยม รีพับลิกนะครับสาธารณรัฐซึ่งเราเองจะไม่เข้าใจแ
ครับ
ครับ
ต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของรัฐธรรมนูญคำว่าค่านิยมสาธารณรัฐนั้นหมายถึงค่านิยมที่ต่อต้านเผด็จการ
ฮ่าฮ่า
อืม
ต่อต้านเรื่องของฟาสซิสต์
อืมฮึ
และพวกขวาจัดเนี่ยนะครับแต่ถ้าที่ไงมัน
ครับ
มีพวกที่พ่อเขาก็เนี่ยมันมีเชื้อตั้งแต่สมัยสงครามโลกเนี่ยเป็นพวกเขาเรียกว่ามาจากพวกฟาสซิสต์
อ๋อ
แล้วก็พ่อเขาเองเนี่ยครับก็ทำให้คนฮือฮาเพราะพ่อเขาเคยบอกว่าไอ้ที่พวกฟาสซิสต์เล่นงานยิวอ่ะ
ครับ อืม
มันเป็นอะไรครับก็เป็น episode ในทางประวัติศาสตร์คือแทนที่จะโจมตีนะกลาย
โอ้ อืมอืม
ฮ่า
มาเป็นเรื่องเรียกว่าเล่าในทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งและอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าขวาจัดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ครับ อืม อืมอืม
ฮ่า
ในนั้นก็คือว่าจะมีการอย่างเงี้ยถอนคือคนที่เกิดในฝรั่งเศสนะครับจะได้สัญชาติฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1555
ครับ
ฮ่า
คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาเป็นฝรั่งเศสถ้าหากว่าขวาจัดขึ้นนะฮะ
อืมอืม
จะมีการแก้ไขนะครับไม่ให้สิทธิ์พวกนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเชื้อเป็นสัญชาติฝรั่งเศสพอมีการถอนสิทธิ์
อืม
คุณลองคิดดูสิครับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่เป็นการขัดแย้งกับเขาเรียกว่าค่านิยมรีพับลิกัน
อ
ฮ่า
นะครับนึกออกไหมครับแล้วก็มันมีข่าวว่าพวกเนี้ยต่อต้านยิวแต่ทางด้านขวาจัดพยายามจะบอกให้เขาไม่ได้ต่อต้านแล้ว
ืม อืมอืม ครับ
ฉะนั้นคนก็กลัวกันว่าถ้าขวาจัดขึ้นมาเนี่ยจะมีการละเมิดและขวาจัดเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะคล้ายๆกับพวกเขาเรียกว่าเผด็จการเสียงข้างมาก
อ่าอ่าอ่า
กับประเทศฮังการีคือขึ้นมาปั๊บเนี่ยจะมีการเรียกว่าแก้ไขปัญหา check and balance อะไรต่างๆเหล่านี้
ฮ่า
อันเนี้ยเขาเรียกว่าค่านิยมเพราะฉะนั้นไอ้พรรคมาครองกับทางด้านซ้ายรวมกันเขาเรียกว่าแนวหน้าสาธารณรัฐก็คือรวมกันเพื่อต่อต้านขวาจัด
ครับ อืม
อ๋
อ
ป้องกันเรื่องของการขึ้นมา
ื
อ
ม
ของพวกเผด็จการนั่นเองครับ
อ่าเห็นภาพชัดขึ้น
ถ้าอย่างนั้นนี่ถ้า มาครองสามารถทำได้อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็จะคล้ายๆนโยบายที่ผ่านมาต่อเนื่องไปอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อลากยากครับเพราะว่าตอนนี้มาครองคะแนนเสียงเขานะฮ
อืม
ฮะ
ะไม่ได้เหมือนไม่เหมือนตอนรอบแรกไม่เหมือนเก่าเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีคะแนนเสียง
ฮะ
อ่า
250แต่250เขาก็ลำบากนะเพราะว่าคะแนนเสียงต้อง 289
อ่
ครับ
แต่รอบนี้เขาได้แค่168
า อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นรัฐบาลผสม
เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้อันที่หนึ่งก็คือว่าเขาจะจ้างมีการรวมตัวกับทางด้านซ้าย
อืม
อย่าลืมนะครับซ้ายมันมีสี่พรรคมี
ฮ่า
อ่าอ่า
ขวาจัดเขาพยายามแบ่งแยกและปกครอง
ฮ่า
ครับ
ก็คือขอรวมตัวกับซ้ายแต่ว่าซ้ายโดยไม่มีขวาซ้ายจัดอยู่ในนั้น
ฮ่า
ถ้าเขาทำได้แล้วก็รวมกับขวากลางอีกอันหนึ่งถ้าได้นะครับก็จะจัดตั้งรัฐบาลในการจัดตั้งรัฐบาลนี้คนที่เป็นนายกอาจจะเป็นคนของเขา
อืม
ฮ่า
อาจจะเป็นนายกปัจจุบันหรือไม่ก็คือให้ซ้ายกลางเป็นนายกหรือไม่ก็ให้ขวากลางเป็นนายกอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อืม ครับ อืมอืม
ฮ่า
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูว่าต้องหลายอาทิตย์
โอ
แต่ถ้าทำไม่ได้
้ ครับ
สมมติว่าทางด้านซ้ายนะครับ
อืม
มันจะมีการโหวตกัน
อืม
ใน
ฮ่า
182มันมีซ้ายขวาอยู่เฮ้ยโหวตกันว่าใครจะขึ้นมาเป็นนายกถ้าเกิดมันฟลุกปรากฏว่าพวกหัวหน้าฝ่ายซ้ายจัดเนี่ยขึ้นมาอันนั้นจะ
อืม
อืม
ยุ่งเลย
โอ
ฮ่า
เพราะอะไรครับ
้
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าถ้าขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ ฝรั่งเศสก็เจอปัญหาเพราะว่าซ้ายจัดมีนโยบายนะเก็บภาษีเยอะๆแล้วก็มีการ
อืม
อ๋อ
อืม
ช่วยอุดหนุนทางด้านของสวัสดิการ
ครับ
ฮ่า
ขณะนี้ฝรั่งเศสมีปัญหาเศรษฐกิจ
อ่าอ่า
ขาดดุลบัญชีเดินขาดดุลก็ประมาณ
ใช่
110% ของ GDP
อื
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็มีหนี้แล้วโทษอันนี้หนี้สาธารณะนะครับ
มอืม ครับ
110% ของ GDP
อืม
แล้วก็มีการขาดดุล 5.5% เพราะฉะนั้นคนก็คิดว่าภาพแบบนี้ฝรั่งเศสโอกาสจะฉิบหายมีครับ
ครับ โอ
อ๋
ในเรื่องเศรษฐกิจ
้ คุณจริง
อ
แต่ผมบอกว่าโอกาสจะเกิดขึ้นน้อยมากครับเพราะว่าทาง
ครับ
ฮ่าฮ่า
ด้านกลุ่มเดียวกับเขาที่รวมกัน4พรรคอีก 3พรรคไม่เอาพรรคซ้ายจัด
ฮ่า
อ่า
ยังแต่รวมกันเพื่อที่จะมาชนะกันในเลือกตั้งแต่พอด้านนโยบายโอกาสจะเกิดน้อยแต่อันที่
ครับ อืมอืม
3ก็คือในมาครองเนี่ยจัดตั้งนะครับรัฐบาลนะฮะอาจจะเรียกว่าเป็นเทคโนแครต
ครับ อืม
ฮ่า
นะครับขึ้นมาบริหารซึ่งโอกาสจะเกิดก็คงไม่มากเพราะว่ายังไม่ปรากฏอันที่
อืมอืม
4มาครองก็อาจจะเอาใครสักคนหนึ่งของเขานะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นการบริหารแบบเรียกว่าเป็นกรณีกรณีไปเรื่องนี้ขอความช่วยเหลือจากขวากลางเรื่องนี้ขอความช่วยเหลือซึ่งอันนี้ก็ต้องประคองไปแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ประคองแบบนี้ไปนานๆครับอาจจะต้องมีปัญหา
ใช่ใช่
ก็คือว่าต้องมีการยุบสภาแต่ว่ามาครองยุบสภาไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญต้องครบ1 ปีถึงยุบสภาได้
อ
อ๋อื
ม
อ๋อ
แต่ว่าจะมีปัญหาในการปกครองเพราะว่ายุบสภาไม่ได้แต่ถ้าเขาไม่ได้คะแนนเสียงจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ อืม
มาครองได้
อืม
ฮ่า
ครับ
อืม
ฮ่าฮ่า
พอไม่วางใจปั๊บยุบสภาไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยอันนี้ก็
อืม
อืม
เป็นส่วนที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ยังไม่มีใครรู้แต่ว่าผมคิดว่าความเป็นไปได้ก็คือมาครองกำลังหาทางที่จะฟอร์มรัฐบาลนะฮะ
ครับ อืม
ฮ่า
ร่วมกับทางด้านซ้ายกลางครับ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหนครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูกันต่อครับฝรั่งเศส
แล้วอังกฤษนะฮะอาจารย์
ถ้าเทียบอังกฤษอะอาจารย์
อ่า
เขาจะเป็นพรรคกะพรรคแรงงานขึ้นมามีอำนาจ
แล้วก็ ฟังดูประวัติของหัวหน้าพรรคแรงงานก็ดูจะมีปัญหาด้วยโดยเฉพาะเรื่องสงครามอาจารย์
เออ
<laughs> อ๋อไม่เป็นปัญหาเลยครับ
ฮะ
เพราะว่าทางด้านของพรรคแรงงานเนี่ยนะครับจริงๆเขาก็ลอยมาแล้วเพราะว่าพรรค ไอ้พวก Conservative เนี่ย
อืม
มีปัญหา ปกครองมา14 ปี
ครับ
ฮะ
พูดง่ายในทางการเมืองก็เกิดปรากฏการณ์คือว่าความเมื่อยล้าทางการเมืองแล้ว
ฮะ
อืมอืมอืม
ฮะ
2 14 ปีเนี่ยเขาสร้างปัญหาให้กับนั่นเป็นกลุ่มเป็นพรรคซึ่งถอดออกมาจากสหภาพยุโรป ได้ก่อนครับภายใต้รัฐแรงงานน่ะ
ครับ อืม
ฮะ
แคมเมรอนไฮนะเดวิดแคมเมรอนไปนึกว่าตัวเองจะชนะ
ฮะ
อืม
ในที่สุดโหวตออกมาแล้วแพ้ เขาต้องออกมา
อืม
Brexit เพราะวิกฤตของอังกฤษก็ส่วนหนึ่งออกมาจากสหภาพยุโรป
อาใช่
ฮะ
อัน
ๆ
ฮะ
สามนะครับเข้ามาสู่วิกฤตตัวไหนเงินเฟ้อสูงเป็นประวัติการณ์
อืม
นะครับเรื่องของอะไรครับค่าครองชีพแพงนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยคุกคาม
ครับ
ฮะ
อืม
เรื่องของลี้ภัยนะครับจนกระทั่งโอ้โหคนลี้ภัยจาก ทางด้านของอะไรครับด้านของ อะไรครับทางด้านแอฟริกา
ฮ
อืม
ก็เป็นปัญหาและยิ่งกว่านั้นเรื่องของอะไรครับสวัสดิการทางด้านอนามัย
ะ
อา
ปรากฏว่าคนต้องรอหมอเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาเยอะมาก
ฮะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งคราวนี้ที่ทำให้พรรคแรงงานชนะไม่ใช่เพราะว่าคุณชอบพรรคแรงงานแ
อื
ฮะ
ต่เป็นเพราะคนเกลียดพรรคสังคมนิยม
ม เขาเบื่อเขาเบื่อเขาเบื่อพรรค
นะครับ
Conservative
ใช่ เพราะฉะนั้นพรรคแรงงานเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงนะฮะแต่จริงเขาได้คะแนนเสียงนะครับตอนทำอย่างเสียงเนี่ยชนะ20กว่าแต้มเอาเข้าจริงๆชนะ10แต่ว่าที่เขาชนะมันเหมือนถล่มทลายจริงนะฮะ
อา อืมอืม
ฮะ
ว่าเป็นการชนะแต่จริงๆแล้วยังชนะน้อยกว่าตอน โทนี่แบลร์1997แต่ว่าสิ่งที่สำคัญว่าถ้าเราเดือให้ลึกเป็นสิ่งที่ประชาชนกำลังเตือนเขาได้คะแนนเสียง
อ๋อ อืม
33%
ครับ
นึกออกไหมครับ
ฮะ
อืม
33% เนี่ยเพิ่มจากเดิมเนี่ย 2% แต่ว่าเขาได้คะแนนเสียงนะครับ400กว่าที่นั่ง
ฮะ
อืมอืม
เพิ่มขึ้นมาประมาณ200กว่าเพราะว่าของ อังกฤษเนี่ยมัน 650ที่นั่ง
อังกฤษอา
ฮะ
ครับ
650 ก็ต้อง300
ฮะ
300เท่าไหร่ครับคุณลองหารดู
อืมอืม
กับ300 300กว่า ขึ้นที่นั่ง
อือฮึ
ฮะ
351เพราะฉะนั้นเขาขึ้นมาถึง400เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ย200กว่าที่นั่ง
ครับ
ฮะ
แล้วก็ถ้า Conservative แพ้จากเดิม200กว่าที่นั่ง
อืม
ฮะ
นะครับเป็นผลที่ออกมาแย่ที่สุดในรอบหลายหลายสิบปี
อืม
อืม
ครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเขาได้นะครับคราวที่แล้วเนี่ย 31% คราวนี้พรรคเลเบอร์ได้
ครับ
33 แต่ได้คะแนนเสียงเยอะเ
ฮะ
อืม
ป็นเพราะว่าระบบการเลือกตั้งของอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบนะครับ สองพรรคเป็นระบบก็เรียกว่า เป็นเขตใครก็ตามที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดในเขตก็จะได้
ฮะ
อืม
ไม่ใช่เป็นระบบปาร์ตี้ลิสต์เป็นสัดส่วน
ฮะ
ระบบแบบนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยจะเลือกพรรคที่เขาเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ได้ชอบ แต่ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงพรรคที่เขาเกลียดเลือกพรรคที่เขาชอบน้อยกว่าแต่มีโอกาสจะได้เ
อืม
อ๋
อืม
พราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้จะทำให้พรรคนะครับพรรคใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้คะแนนเสียงสูงกว่าสัดส่วนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเป็นเหตุผลว่ามันมีสองพรรคมาตลอดเพราะฉะนั้น
อ
อืมอืม
ฮะ
เขาได้คะแนนเสียงเยอะเกินแต่ว่าอันนี้ประชาชนกำลังเตือนเพราะว่า
ครับ
เอาตามสัดส่วนนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้มันมีหลายพรรคอย่างพรรคขวาจัด ที่ชื่อว่าพรรครีฟอร์มเนี่ย
อืม
ฮะ
พรรคนี้นะเป็นอันดับสองแต่ได้ที่นั่งประมาณ5ที่นั่งที่
ครับ
อืม
มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาไปอยู่เบอร์ในเบอร์สองเพราะเบอร์สองแต่ละเขตแต่ละเขตก็ไม่ได้ใช่หรอครับ
อืม
อืม
แต่
จริงๆแล้ว
อืม
ถ้าเอาคะแนนออกมาเนี่ยเขาเป็นเบอร์สองอันนี้
เออ
ประชาชนกำลังเตือน ทางด้านของอังกฤษว่าของพรรคใหญ่คุณเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับอันชักจะไม่เคยเห็นด้วยแล้วนะครับอันนี้เป็นเครื่องเตือนว่าการเลือกตั้งชนะนี้ก็จริงแต่มีสัญญาณการเตือนว่าฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยกำลังเข้าสู่ลักษณะมีหลายพรรคแล้วแม้ว่าระบบการเลือกตั้งจะมองแล้วเหลือสองพรรคอันนี้เป็นเครื่องเตือนสำหรับชัยชนะของเลเบอร์ครับ
ครับ อา อาๆ เออๆครับ คือแนวโน้มรัฐบาลผสมจะเยอะขึ้น
แล้ว นักการเมืองเนี่ยเขาฟังเสียงเตือนของประชาชนไหมอาจารย์
<laughs>
อ๋อแน่นอน ครับ
<laughs>
คนไหนไม่เตือนนะครับก็คงจะเรียกว่าแย่นะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับไอ้ที่พรรคเลเบอร์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะหัวหน้าเก่าของพรรคเลเบอร์ก่อนที่จะท่านเซอร์เคเนี่ยตื่นนะเป็นพวกซ้ายจัด
ฮะ ฮะ
อืม
ต้องการอะไรครับต้องการที่จะเรียกว่าโอนกิจการเป็นของรัฐแต่พอท่านเซอร์เคสตาร์เมอร์มาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นซ้ายกลางที่เขาได้เพราะว่าเป็นซ้ายกลาง
อืม อืม
นะครับพอถ้าซ้ายจัดไม่มีทางได้
ครับ
ซ้ายกลางคืออะไรครับจะมีการ โอนกิจการเป็นของรัฐเฉพาะที่สำคัญหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของพลังงาน
อืมๆๆ ครับ
กับอันที่สองก็ยัง ศูนย์กลางอยู่เรื่องรถไฟเท่านั้นเองครับ
ฮะ
อืมๆ
แล้วก็ไม่ได้เก็บภาษีสูงอย่างที่คุณกลัว
ครับ
ฮะ
ถ้าซ้ายจัดโดยปกติมันจะเก็บภาษีสูงเขาก็เก็บภาษีในระดับหนึ่งเช่นมีการเก็บภาษีโรงเรียน
อืม ครับ
เรื่องของมูลค่าเพิ่มนะที่เขามีการยกเว้นจะมีการเก็บไม่ยกเว้นแต่เอาเงินเหล่านี้มาพัฒนาโรงเรียนหลวง
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาได้เป็นเพราะว่าประชาชนมีความรู้สึกเอ๊ะเขาไม่ได้จัด
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลเพราะฉะนั้นอะไรจัดๆเนี่ยจะซ้ายจัดหรือขวาจัดอะมักจะไม่ได้
ครับ อาๆๆๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องตามกันต่อครับอาจารย์ยังเวลายังจำกัดเดี๋ยวต้องต่ออีกยกหนึ่งว่าด้วยอเมริกาเพียวๆเดี๋ยวอาจจะต้องเชิญอาจารย์อีกครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆ
อ่า ครับ ขอบคุณมาก
โอเค
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรสมชายภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมือง
ครับ
เลือกตั้งฝรั่งเศสอังกฤษ
อืม
ผลกระทบโลก
โอ้คือแค่สองประเทศนี้เราเห็นแล้วนะว่ามันเปลี่ยนแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่สุดเหมือนกันมันเปลี่ยนแล้วยังมีอะไรให้ต้องติดตามกันต่อเหมือนกัน
เออ จริงๆแล้วยังไม่ค่อยถึงกับ Wind of Change นะ
ยังแต่ว่าสองประเทศนี้เป็นตัวอย่างสำหรับอเมริกาละที่จะต้องดูกันต่อเดี๋ยวลงลึกกันเรื่องของอเมริกาด้วย
<laughs> อ่า อันนั้นเอาว่าเป็นทอร์นาโด change เลยแล้วกัน
<laughs> ต้องดูก่อนว่าปู่จะรอดไหม <laughs> ต้องดูสถานการณ์อีกทีนะอ้าวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาติดตามเรื่องสถานการณ์โลกครับเพราะว่านี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะเขาแต่ว่ารวมถึงเราด้วยนะครับ
<laughs> ครับ อ่า ครับ
ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สภาความคิด น้ำท่วมขัง ทางเท้าพัง ทุกปัญหาคนกรุงเทพ แจ้งได้ที่ทัฟฟี่ฟองดู หรือสายด่วนกทม 1555
ต่อไปนี้เป็นการถ่ายทอดข่าวจากทางสถานีวิทยุกระ